สวัสดีครับ ผมตั้ม TUM ซึ่งวันนี้ผมก็จะไปดูสมิงพระที่เพื่อนแดงจับมันไว้ที่น้ำตกร้างนะทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็จะเอาน้ำมนต์นะทุกคน นี่น้ำมนต์ผมไปขอที่วัดนะทุกคน หลวงพ่อก็ให้มา ผมบอกว่าเอาขวดเดียวพอ หลวงพ่อก็ให้มานี่ทุกคน ผมก็จะไปให้เขากินนะ ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่า ถ้าเขาไม่กินผมก็ต้องราดใส่ตัวเขานะทุกคน แล้วก็ผมจะเอาน้ำเปล่าไว้ น้ำเปล่าไปสักขวด น่าจะขวดหนึ่ง แล้วก็ไปรวมขวดนี้ก็ไปให้เขาดูว่าเขาจะเลือกอันไหนนะทุกคน แล้วก็เพื่อนแดงบอกว่าเขาแบบมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนนะทุกคน แล้วก็วันนี้ผมก็มาคนเดียวเช่นเคยนะทุกคน ก็ผมต้องเดินทางไปที่น้ำตกร้างนะ ตอนนี้ผมก็อยู่เลยบ้านผมมาได้สักพักแล้ว ผมก็ขี่รถมานะทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไปรับชมคลิปกัน นี่นะทุกคน ตอนนี้ผมก็มาเข้ามาถึงน้ำตกร้างละ เพื่อนแดงบอกว่ามันจะเก็บไว้ตามป่านะทุกคน แล้วผมก็ขอหาดูก่อนนะทุกคน ไป นี่นะทุกคน ผมก็ลงมาจากทางน้ำตกร้าง ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ ผมก็จะไล่หาขึ้นไป ขึ้นไปนู่นเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ไม่รู้ เพื่อนแดงบอกว่ามาไว้ตามกอไผ่แล้วก็มีหินสองก้อนเลยนะ ใครจุดไฟวะ มีคนจุดไฟตรงนี้ด้วยเหรอ มันจุดสองที่เลย ถ้าไม่ดับนี่คือลามป่านะทุกคนเลย ไม่รู้นะ ผมจะเจอหรือเปล่า โอ้ยทุกคนดูบรรยากาศดิ นี่ก็คือ เวลาบ่ายโมงนะทุกคน บรรยากาศก็คือแบบได้อยู่นะ ร้อนด้วย ผมขอหาตามป่านี้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ผมจะลง นี่นะทุกคน นี่น่าจะเป็นเส้นวิบากนะทุกคน แล้วก็ขึ้นไปนู่นเลย ร้อนนะทุกคน ผมว่า สมิงพรายตัวนั้นเนี่ยคือน่าจะร้อนน่าดูเลย ผมก็เลยเอาน้ำมาให้นะ เฮ้ยนี่น้ำอะไรวะ ดูดิ มีน้ำด้วยอะ เสียงน้ำเหมือนรั่วนะทุกคน น่าจะน้ำรั่ว เพื่อนแดงบอกมันจะอยู่ในแบบว่าดงไผ่แล้วมีหินเยอะๆนะทุกคน ผมก็เดินหารอบๆเลยนะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ โอ้ มัดไว้ไหนวะ แล้วก็เมื่อเช้าคือเมื่อเที่ยงๆเนี่ยเพื่อนเล็กก็มาดูนะทุกคน เพื่อนเล็กนำเสื้อมาให้เขาใส่ด้วยนะ แต่เพื่อนเล็กก็บอกเหมือนกันว่ามันอยู่ตามหินก้อนใหญ่เลย มันอยู่แบบ หินก้อนใหญ่ๆอ่ะ ต้องเดินดูรอบหินก่อนนะ เพื่อนเล็กบอกว่า ดูตามหินก้อนใหญ่ๆ แล้วติดห้วยแต่ผมยังไม่เจอห้วยเลยตอนนี้ บรรยากาศคืออบอ้าวมากทุกคนดูดิ ร้อนน่าดูเลย เจอหรือเปล่าวะ ผมวนมาสองรอบแล้วนะช่องเนี่ย ไม่รู้ว่ารอบนี้ผมจะเจอหรือเปล่า ต้องลงไปหาฝั่งนู้นดูนะทุกคน เพื่อผมจะเจอ ร้อนจัดๆเลย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียง อ๋อ นี่ไงน้ำทุกคน นี่ไง ที่เพื่อนเล็กบอกว่ามันจะมีติดห้วยเลย ไม่รู้ว่าแถวไหนนะ มันอยู่ตามหินก้อนใหญ่ ไม่รู้ใช่แถวนี้หรือเปล่านะ เหนื่อยนะ เฮ้ย ทุกคน เสียงอะไรวะ มันอยู่หลังหินนะ เหมือนมีเสียงหลังหินเลยนะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแถวนี้นะ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย มันทำอะไรวะ ทุกคนดูดิ เหมือนมันนั่งสมาธิเลย ลุง นี่ไงเสื้อที่เพื่อนเล็กมาให้ใส่นะ โอเคทุกคน ผมจะเอาน้ำมาให้เขานะ น้ำที่ผมเตรียมไว้ ตรงนี้มันจะไม่เห็นนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ คนเห็นปะมันจะไม่เห็นเลย โอ้ย ใจเย็นๆลุง ผมเอาน้ำมาให้ ลุงน่าจะร้อนนะ ผมน้ำมาให้นะ เดี๋ยวมาเมอเธออ่ะ โอ้ยทุกคนเขาหิวน้ำนะครับ ขออภัยนะ ผมเอาน้ำมาให้เขาสองขวดนะทุกคน นี่น้ำนะ นี่น้ำนะทุกคน ลุง ไม่ได้เลยทุกคน ไม่ครบเลย ลืมไปเลย เอาไว้ป้องกันตัวด้วยนะทุกคน มีดเนี่ย นี่ มีดนี่เลย ป้องกันตัว ดู เอาน้ำ มา ผมเก็บตรงนี้ เรียบร้อยทุกคน ผมให้น้ำเขาไปแล้ว กินน้ำลุง กินน้ำ เอาเถอะ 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 นี่ เอาแล้วทุกคน เอาแล้ว เขากินน้ำเปล่านะเมื่อกี้ หยิบน้ำเปล่าไปแล้ว กินแล้ว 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 น่าจะร้อนเลยนะ เชครัว อย่ามองทีองกี้ได้ ผมบอกกินเยอะๆ นะ เพราะว่าเก็บไว้กินด้วยก็ได้ เพราะว่ามันร้อนนะ โอ้ได้ โอ้ได้แล้วกล้องไหนเอามา ทุกคน เหมือนเขารู้อะ เขาบอกไม่เอาคนนี้ เบิร์ดนั่นแหละ โอ้ ทุกคน เหมือนเขารู้อะว่าเป็นน้ำมนต์นะ เขารู้ได้ไงอะ เอาไงอยู่เนาะ เมื่อ เบิร์ดนั่นแหละ โอ้ เขาบอกว่าเขารู้ แล้วจะทำยังไงดีวะ ผมรู้แล้วทุกคน มันต้องอ้อมนะ เดี๋ยวผมขออ้อมนะ นี่นะทุกคน อ้อมมาอยู่บนนี้เลย เหมือนที่ยาพวก เสื้อนี่เพื่อนเล็กเอามาให้นะทุกคนเนี่ย เสื้อตัวนี้เลย พ่อเหมือนใช่ไหม เบิร์ดนั่นแหละ ผมจะราดให้ก่อน จะครัว เอาเลย หมดแล้วทุกคน หมดแล้ว ทุกคน ผมราดเรียบร้อยแล้วนะ เขาแสบร้อนมาก ทุกคนดูดิ โอ้ เบิร์ดนั่นแหละ ผมช่วยเขานะ
อย่าเชื่อ
ช่วยนะ ช่วยคุย เมื่อกี้ผมราดเต็มๆเลยนะทุกคน ราดแบบว่าเปียกชุ่มเลยแหละ สวีเชีย เขาแสบร้อนมากทุกคนดูดิ โอ้ เดี๋ยวเขาก็หายนะ เขาจะหยิบเลยวะ ไม่นั่นแหละ เอาทุกคนดูดิ แบบเขาดิ้นจนดูดิ ทั้งมือทั้งขานี่คือดำไปหมดเลยนะเนี่ย โอ้ ไม่นั่นแหละ เขาบอกว่าเขาร้อนเหรอ เธอตาละ เมื่อกี้เขาถามว่าคือน้ำอะไรนะ เมแล้วนะ อย่าเพียงนะเธอนะ เธอโอสีละ เธอมาคูละ เขาไม่เชื่อนะทุกคน เมื่อนั่นแหละ อ๋อ คนนี้ก็ยังกินไม่หมดด้วย โอ้ย ทุกคน เขาบอกว่าไม่ใช่นะ มันคือน้ำอะไรสักอย่างที่ผมให้ไปคือน้ำมนต์นะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่น้ำเปล่าแน่ เหมือนเขารู้อะ เบิดนั่นแหละ เอามีดมาเลยนะ ทุกคน โอ้ เขาโกรธผมแน่เลย เดี๋ยว เบิดนั่นแหละ คนดูดิ ทุกคนดูมือเขา โอ้ ทุกคน เขาโกรธแน่ ถ้าเขาไม่ได้มัดเชือก ถ้าไม่ได้โดนมัดเชือกนี่เขาน่าจะออกมาทำร้ายผมเลยนะเนี่ย ทุกคน เขาน่าจะแสบร้อนจัดเลย ไอ้น้ำที่ผมโยนเข้าไปเมื่อกี้นะ ไม่ได้แหละ ทุกคน ทำไมเขาร้องเสียงนี้วะ ทุกคน เต็มหน้าเลย แม่นด้วย ไปละ ผมก็ช่วยเขาไม่ได้นะทุกคน ไม่กล้าเข้าใกล้ด้วย มันนั่นแหละ เนี่ยบอองทื่อนั่นแหละ เนี่ยมาเก๊กกับเพิ่นนะ เชื่อเอเบอร์ออง เนี่ยบอองทั้งเบลอ เขาบอกว่าอยากเป็นคน แล้วก็เขาไม่อยากกินน้ำแบบนั้นนะ แต่เขาอยากเป็นคน ผมก็บอกไปว่า ถ้าอยากเป็นคนก็ต้องกินน้ำแบบนั้นนะทุกคน ช่วยนั้น เนี่ยบอองได้ กูคูเยอะแกเพียงเนื้อ กูคูเนาะ เพียงไหนกล่องอะ พรุ่งนี้ถ้าผมว่างผมก็จะเอามาเผื่อไว้ให้เขาสองขวดนะ เผื่อเขาต้องกินไงทุกคน เพราะว่าถ้าเขาอยากเป็นคนเขาก็ต้องกินน้ำแบบนั้นแหละ เสีย เนี่ยบอองทั้งลาวเบอร์ควายช่วยอะ เนี่ยลองเยอะมา เมื่อไปเยอะสู้อะ ผมบอกเขาไปว่าถ้าเขาไม่กินนะ ผมจะราดเขาแบบนี้นะ เสีย ว่าเดี๋ยวผมต้องกลับแล้วทุกคน เผื่อเย็นๆ นี้ผมเอาข้าวเอาน้ำให้เขากินอีกนะ ก็เอาน้ำมนต์มาด้วย ถ้าผมว่างนะทุกคน โอ้ ทุกคนดูดิ โอ้ ดูดิ ผมต้องกลับแล้วทุกคน ถ่ายละ ยังมาถ่ายละ โอ้โห ทุกคนดูดิ เนี่ยใส่กระเป๋าผมเลอะไปเลย โอ้ย ยังมาถ่ายละ บ้าควายเย ยังมาถ่ายแล้วแน่ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เขาจะวิ่งออกมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ถ่ายละ โอ้ย ดุมากทุกคน แบบผม โอ้ย เป็นยังไงทุกคน โอ้ ปาหินเลยนะ โอ้ เมื่อกี้ถ้าผมไม่ออกมานี่น่าจะโดนนะทุกคน ดูดิ เขามาแล้ว ยังถ่าย อุ้ย โอ้โห เปลผมก็ตกอะ ต้องหยิบเปล ยังถ่ายละ ทุกคน หายแล้วผู้ หายแล้ว ไปแล้วทุกคน ผมว่าผมต้องกลับละ ไม่รู้ลืมอะไรหรือเปล่า ดุจัด ไปแล้วทุกคน มีดผมอยู่ในกระเป๋า นี่ทุกคน เมื่อกี้เขาอยู่ใช่ไหม ผมถ่ายให้ทุกคนดูนะ ผู้ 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 เฮ้ย มันดุจังวะ นี่ทุกคน กลับแล้วทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว โอเคครับทุกคน ไว้เจอในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ มันมาเว้ยทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ โอ้ย ทุกคนดูดิ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ไปครับทุกคน